วันนี้ไปไหนกัน
ไปวัด
น้องเบลวันนี้เราไปไหนลูก ไปวัด
ไปวัดที่ไหนลูก ที่ไหน จังหวัด อยุธยาลูกอยุธยา โอเค พร้อม
พร้อมค่ะ
พร้อมพร้อม
เดี๋ยวไปเจอกัน พะเนียด ได้
ได้
ตอนนี้เรามาถึงตรงพะเนียดแล้วนะคะ หนูเบลหายไปไหนเนี่ยหนูเบล หนูเบลอยู่ไหนนะ
ตัวทอง
หนูเบลอยู่ไหนนะ นี่ไง คนสวยอยู่นี่
ตลกน้องแพรว่ะมันไม่ใช่
จ้า ไปเดี๋ยวเราจะไปไหว้ศาลหลักเมืองกันค่ะ
เบล
ไม่แพร
อุ้ยอุ้ย
ถึงแล้วค่ะศาลหลักเมือง ไปเข้าไปด้านในกัน ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงร้อนมาก
จะถ่ายรูปเท่ๆได้
อ๋อเขาอยากใส่แว่นค่ะ พี่แพรวถอดแว่นให้เลย
อยากเท่จ้า
ไปถ่ายรูปตรงนู้น
ด้านหน้าลูกด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าจ้าเดินไปเดินไป ถ่ายรูปกัน
หลังจากที่พวกเรานะคะสักการะ ศาลหลักเมืองเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ตามสัญญาค่ะ พาเด็กๆมาขี่ช้าง หม่ามี้ก็ซื้อตั๋ว แล้วก็แจกตั๋วเรียบร้อย คนละใบคนละใบ หนูเบลก็อยากถือของตัวเอง แล้วก็ขอหม่ามี้อยากวัดส่วนสูง หม่ามี้ก็เลย มายืนเทียบเลย สเกลวัดส่วนสูงอยู่ตรงนี้ จริงๆหนูเบลส่วนสูงอยู่ในเกณฑ์เด็กอยู่แล้วค่ะ เสียครึ่งราคาผู้ใหญ่ 100 บาท เด็ก 50 บาท ก็ไปเรากำลังจะไปต่อแถวนะคะ เพื่อที่จะไปขี่ช้างกัน แถวยาวๆตรงนี้นะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยแถวจะยาวล้นไป อีก 2 เท่าเลยค่ะ ก็นี้เป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะ เห็นไหมคนก็ เยอะนะ ถือว่าวันนี้เป็นวันสิ้นปี ตามหนูเบลมาขี่ช้างเลยค่ะ
เอาอันนี้ช้างเราเดินอยู่คู่ๆกันเลยนะคะ กับช้างหนูเบล
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายพี่กัน
บายค่ะ
มันจะหล่นมันจะหล่นมันจะหล่น
ไม่ได้ชน น้องพลอยอ่ะ
เรากำลังเดินกลับแล้ว อันนี้เป็นเมืองเก่า
เมืองเก่าอยุธยา
ถนนศรี
เนี่ยย่ากอดไว้อยู่มันก็คืออะไรไม่หลุด
เบล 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 เอ๋ อุ้ยเบล เบลครับ นี่เบล เบลมองกล้องหน่อยลูกนี่ สนุกไหมลูก ขี่ช้าง ยกเยกไหมยกเยกไหมครับ ยกเยก สนุกไหมลูก ว้าว สนุกไหมลูก เป็นไงบ้าง
เที่ยววัดอยุธยาเนี่ย
เที่ยววัดอยุธยานี่แหละ เนี่ยพี่ก็พาไปเบลขี่ช้างเห็นไหมนะ
สวนสัตว์ก็มีช้าง
สวนสัตว์ก็มีช้าง อยุธยาก็มีช้าง
ขี่ช้างเสร็จแล้วสาวๆก็มาเลือกซื้ออาหารช้างกันอยู่ค่ะ
ป๋าหยิบไม่ถูกใจ
ไม่ผสมมันชอบข้าวโพด
กล้วยน้องเบลอยากป้อนกล้วยค่ะ
มันชอบ กล้วยมันไม่กิน
อ่ะนี่เร็ว ไปเบลยืด เบลยืดทางนี้ยืดทางนี้
ให้มันแก้วก็ไม่เอา
ยืดเร็ว
ให้กล้วยก็ไม่เอา
จริงเหรอ จะกินอ้อย
ให้แตงกวาก็ไม่เอา เอาอ้อยอย่างเดียว
ชอบหวานหวาน
ไปตัวอื่นไปตัวอื่น ไปตัวอื่น
ไม่เขาขอนี่ไงเขาขออ้อย เขาขออ้อยขอ
แม่น้องอยากให้กล้วย อ่ะไปเบล
แบงค์ให้น้องเบลป้อน อ้อยไหมอ่ะ
น้องไม่เอา ไม่เอา
อ่ะลองยืดสิลองยืด กล้วย
หล่นเอาเลย
ไม่เอาอ่ะ ลองยืดอ้อยสิลูก น้องชอบกินอ้อยลูก อ่ะนี่นี่นี่อ้อย เขาชอบเขาชอบเบล น้องเบลยื่นอะไรไปลูก อ้อย รู้จักอ้อยไหมอ้อยมันจะมีรสชาติหวานๆ เขาคงชอบนะลูกเงยใหญ่เลย
ตัวนู้นกินแตงตัวนู้นกินแตง
กินแตง
พี่แม่ให้กล้วยตัวนี้ไม่เอา
เอาอ้อยอ้อยอ่ะอ้อยอ้อยอ่ะ
อ้อย
ทางนี้เขาชอบอ้อย
น้องชอบว่าอาร์ตกันนึงอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึงหมดละอีกอันนึงหมดละ
ดูดิเขาตุนไปเพียบเลยอ่ะ หล่นก็ชอบหยิบเลยนะแต่กล้วยนี่คือไม่หยิบ
ตัวนี้มันแก้วไม่กิน
เอาอ้อยอ้อยอ้อย
อันนี้ไปตัวอื่นไปตัวอื่นบ้างนู่นตรงนู้น
ทำไมอ่ะ เขายังกินอยู่เลยไปก่อนนะบ๊ายบาย ค่อยๆกินนะที่ตุนไว้ที่งวงน่ะ น่าจะชอบ ไหนหนูเบลไปป้อนตรงไหนละ
เอามันแก้วไปห่อ
มาแล้วหนูเบล หนูเบลมาแล้ว อยากป้อนแตงกวาเพิ่ม เหรอเขาดีใจเขาขอบคุณ
น้องเบลยื่นค่ะยื่น
ป้อนเร็วป้อนเร็วน้องเบลอยากป้อนตัวนี้ตัวนี้เขาชอบทานแตงกวายื่นมันแก้วยื่นกล้วยไปก็ เขี่ยทิ้ง
น้องแพรวป้าสดซื้อให้น้อง อ่ะให้น้องอันหนึ่งอ่ะ กินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยกินได้อ่ะ เน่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  น้องเบลคือไม่กลัวเลย
ไม่กลัวชอบ
น้องแพรตัวนี้กินแตงค่ะลูกตัวนั้นไม่กิน
หลังจาก มูเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขี่ช้างเสริมความปังกันเรียบร้อยแล้วก็เหนื่อยร้อนด้วย สาวๆขอพักทานอาหารเที่ยงสักครู่นะคะ เดี๋ยว เราจะไปเที่ยวต่อกันที่วัดชัยวัฒนารามค่ะ ฝากดูคลิปถัดไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย ลากันด้วยภาพ คอลเลกชันน่ารักน่ารักจากหนูเบลนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ